กวาดมีดอยู่บนบ้าน
กดอะไร อ๋อ
ตามหาคน
กดอะไร
เอ่อกด E หรือกด R หรือกดอะไรอะตรงนั้นอะ
กด R กดเอ้ากด R ไม่ได้
อืมอืม
กด R เอ้ากดยังไง
กด E แล้วก็กด R เป็นการสตาร์ทป่ะ หรือกด E ให้ตรง ตรงขีดว่ะเขาจำไม่ได้อะ
เอ้า
<laughs> เอาแล้ว Leatherface เรา
<laughs> เอากดไม่ได้อะ
อ่ากดแล้วมันจะแบบหมุนมาแล้วก็กดให้ตรงข้างล่างอ่ะแล้วมันก็จะสตาร์ททีละจิตทีละจิตทีละจิตอ่ะ
เอาไม่ได้อะ
เอาหรือ ทำยังไงวะน่ะ
มันหมุนไวไปอะ
โอ้ไวไวมาก
กดกด E เหรอ
E หรือ R วะจำไม่ได้อะ E มั้ง E งั้นนะ
เอ้าไม่ได้เหรอ เอ้าอะไรวะ
<laughs>
เอ้า อ๋อโอเคคลิกคลิกซ้าย
สรุปคลิกอะไรคลิกซ้ายเหรอ
คลิกซ้าย
อ้าวนี่มันปัดอ่ามัน empty ว่ะ
โอ้กูจะไปได้โอ้ ไอเอ่ย
ใครเอ่ยเจอแล้วเหรอเอาจริงดิ
ไม่รู้เห็นเงาแบบแบบๆคนคนหรือ
คนแหละมีคนเดียวตรงนั้นน่ะ
ตัวประกันเอ้ยอยู่ผู้หญิงอยู่ผู้หญิง
เอาเลยจัดจัด
ผ่านไงวะเนี่ย
<laughs> กด R ป่ะกด R เป็นการทำลาย ป้าป้า อุ้ย
โอเค
ป้อนเลือดป้าป้าก่อน พื้นที่กว้างใช่ใช่แล้วรู้สึกกว้างแล้วมันจะมีด่านหนึ่งที่มีแต่ในบ้านอะแต่ว่าโคตรอึดอัดเลยด่านนั้นอะ กดคลิกขวาแท็บวางแท็บตรงนี้แม่งเลย
รู้สึกมันอืดอาดนะ
อืม
ไว้หัวคน
มันจะมีคนผ่านมาตรงนี้ไหม ไม่มีจุดที่ให้เขาลงไปข้างล่างเลยเหรอ วินี่ไง ไอ้คน กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว มึงออกมามึงจะมึงเจ็บขาแน่ Victim Noise เฮ้ย ป้า เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็นไอ้เนี่ยมันอยู่ใต้อะ
นี่ไง ไปไงวะเนี่ย เนี่ย
มีคนปะ ข้างล่างต้องการความช่วยเหลือไหม อยู่ไหนแล้วนะ เอ้ย เอากูตกใจ <laughs> นี่พวกเดียวกันนะ ฟาดอย่างเดียว
ตาเลื่อนมันเดินช้าปะ
หรอไม่แน่ใจแฮะ เฮ้ยเงาอะไรแบบ
ไหนวะ
ๆที่ไหนกันหมดหรอวะมันขึ้นไปหรือยังเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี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 ่คนนึง ตรงไหนบอกไงดีวะ
เนี่ยได้ยินเสียง
เปียะ เปียะ
ไปไงวะ
เฮ้ยสองคนเลย
มันใครวะ
อืมอืมอืม ติด <laughs> เหนื่อยเหนื่อย <laughs> เร็วไปเร็วไปเร็ว แต่เขาขึ้นไปรอข้างบนนะ
แม่เล็ก วัดแฮปปี้ อยู่ไหนจ้า โอ้ยเขาซอกไม่ได้อะ
เฮ้ย อีมึงฆ่าป๊าป๊ากูเหรอ อืด
ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ
ใช่เฮ้ยมันต่อยกลับว่ะ <laughs> เออเออนั่นแหละหนึ่งศพ ป๊าป๊าครับ
ขึ้นไป
มีคนจะฆ่าป๊าป๊าเหรอ ได้ละ
หาทางขึ้นไม่เจอ
เฮ้ยทำไมไม่มีใครเลยอ่ะเสียงกรี๊ดไม่มองมองไม่เห็นคนเลยว่ะ เขาหาทางขึ้นไม่เจอเอาจริงนะข้างล่างอ่ะ is hungry again เดี๋ยวนะป้าป้าก็หิวเก่งไป โหดไหมเมื่อกี้
อ่าไม่เจอ
เขาว่ามันน่าจะ อันนี้แล้วล่ะ อ๋อมันมีชื่อห้องอยู่บนขวานี่หว่าเออใช่
อ๋อนี่ไงเจอละ นี่ไงวะ
หาคนไม่เจอเลยครับมันไม่วิ่งมาตรงนี้กันเลยเหรอ
ลุงไปไหนวะ ข้างล่าง
เดี๋ยวปะข้างล่าง
ใคร ข้างล่างใคร
เขาเขา เอ๊ะมันยังอยู่ข้างล่างกันหรือเปล่าวะ
กด E ไง อยู่ข้างล่างวะเสียง
ไม่ใช่เสียงเขาวิ่งเองเหรอ
ไม่รู้อะ หลงทาง
<laughs> เขาก็หลงเหมือนกัน ประตูมันโดนเปิดทั้งคู่เลยนะเอาจริงเขาว่าคนน่าจะอยู่ข้างบนว่ะ เขาได้ยินเสียงแจ๊ะ แจ๊ะเอ้าใครวะเนี่ยตกใจหมดอันนี้เพื่อนเรา อันนี้คือนัดลองใช่ปะ
ไม่รู้ไม่ใช่ คือมันสตาร์ทอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่อีนี่มันดับเครื่อง พอเจอมันอยู่ข้างบน
หาทางขึ้นไม่เจอ
มานี่ อุ้ยอะไรอ่ะ อืม ชอบอันนี้เองว่ะ เรียบร้อย เหลือผู้หญิงคนสุดท้าย
หาทางขึ้นไม่เจอ
อ๋อมีคนออกไปแล้ว Under Final Victim
หาทางขึ้นไม่เจอ
<laughs> อืม หรือว่าอีผู้หญิงคนเมื่อกี้คือออกไปแล้ววะนั่นไง
นี่อะไรดำ
มีทางเดินทางเดียว อืมเรียบร้อยครับ
ๆกรีดการ์ดอยู่
ได้ยินปะ พี่ไก่ร้องระงมเลยตรงเนี้ยกระตุกกระตักกระตุกกระตักอะ
อืม ไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> Leatherface หายไปไหน
สนุกทาง
Leatherface คือหายไปแล้วเรียบร้อย
ไปเล่นตัวอะไร
<laughs>
งง